วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันพุธที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้ก็มีบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองคู่นะครับผมแล้วก็อีกสองคู่เป็นรายการของพรีเมียร์ลีกครับคู่แรกเป็นลิวเจอกับเชลซีนะครับผมคู่ที่สองยูเวนตุสเจอกับบียาร์เรอัลครับคู่ที่สามไบรตันเจอกับสเปอร์ครับผมและคู่สุดท้ายนะครับน่าจะเป็นคู่ดุเดือดประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลนะครับโอเคเรามาลุยกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนเลยนะครับทางฝั่งลิวครับผมเจอกับเชลซีเรามาดูสถิติการเล่นในลีกของพวกเขากันหน่อยนะครับทางฝั่งลิวนะครับผมเล่นฝั่งเจ้าบ้านในลีกมาแล้ว สิบสี่ ครั้งนะครับชนะไป หก เสมอ หก แพ้ สอง ทำประตูได้ สิบเก้า ครับเสียไป สิบหก นะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเชลซีครับผมเล่นฝั่งทีมเยือนมาแล้ว สิบห้า ครั้งนะครับในพรีเมียร์ลีกก็ชนะไปถึง สิบ นะครับเสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง ยิงประตูได้ ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็เสียไป เก้า อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็การเล่นนอกบ้านในลีกของเชลซีนะครับค่อนข้างโหดเลยทีเดียวคู่นี้ก็เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับผมเป็นน้องฝั่งเชลซีนะฮะที่เปิดบ้านชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีตุนอยู่แล้ว สอง ลูกนะฮะน่าจะดูได้เปรียบพอสมควรเลยครับผมก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็เอาชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนนะครับก็ถือว่าสถิติเนี่ยคมอย่างชัดเจนนะครับเรามาดูฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของลิวกันหน่อยนะครับล่าสุดไปเสมอแซงเอเตียนมา ศูนย์ศูนย์ ชนะแกมงฟุต สี่ศูนย์ ครับชนะโอลิมปิกลียงแล้วก็แพ้เชลซีนัดที่แล้วนะฮะแล้วก็ไปเสมอกับเบสมา ศูนย์ศูนย์ ชนะมงปริเย่ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าฟอร์มในลีกค่อนข้างดีเลยนะครับผมห้านัดหลังสุดที่เล่นในลีกเนี่ยก็ยังไม่แพ้ให้กับใครนะครับชนะไปถึง สาม แล้วก็เสมอ สอง ครับผมก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนฝั่งเชลซีนะครับฟอร์มส่วนตัวนะฮะล่าสุดไปเฉือนชนะนิวคาสเซิลมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะนอริช สามหนึ่ง ครับผมถล่มเบอร์ลี่ สี่ศูนย์ ชนะลูตันทาวน์ สามสอง ใน เอฟ เอ คัพนะฮะเสมอลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ชนะลิวในนัดที่แล้ว ชนะคริสตัลพาเลซนะครับก็ถือว่าฟอร์มโหดจัดๆนะครับผมสิบนัดหลังสุดที่เล่นมาแล้วเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครนะครับรวมถึงการเล่นในฝั่งทีมเยือนนะครับผมไม่แพ้ใครมาแล้วนอกบ้านนะครับผมหกนัดติดต่อกันแล้วก็ในช่วงหลังนี้นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยทำเงินได้ด้วยนะครับผมราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งเชลซีครับต่อ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ราคานี้ทำเงินไป สาม เสียไปสองนะครับแล้วก็ทางฝั่งเจ้าบ้านลิวเนี่ยทำเงินไป สี่ เสียไปหนึ่งสูงต่ำเปิดมาที่ สองจุดห้า นะครับสถิติส่วนใหญ่ออกได้ทั้งต่ำและสูงก็ในส่วนของสูงต่ำนะครับผมดูๆไปแล้วก็น่าออกได้ทั้งต่ำทั้งสูงเหมือนกันนะฮะก็คาดเดาค่อนข้างยากนะครับผมในเกมนี้ก็ผมอาจจะไม่กดนะครับเดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะก่อนละกันครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับผมในฝั่งลิวครับมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่หนึ่งคนเป็นคาเนซิสนะครับผมส่วนทางฝั่งเชลซีครับผมมีเจ็บสองคนเป็นลิสเจมครับกับเบนชิลเวลแล้วก็มีรอเช็คฟิตสองคนเป็นแอสพิลิคูเอต้านะครับผมแล้วก็ฮัสซันโอดอยก็รายชื่อที่ลงในสนามวันนี้ก็ค่อนข้างดูดีทั้งคู่นะครับผมส่วนใหญ่เป็นตัวหลักนะฮะได้ลงสนามกันดีมาดูรายชื่อกันหน่อยนะครับผมทางฝั่งลิวครับหน้าเป้าเป็นเดวิดนะครับผมแล้วก็กลางตัวลุกมีบัมบ้านะครับแบนอาฟาแล้วก็ซานเชสครับตัวกลางตัวรับครับเป็นเชกาแล้วก็แอดเดอร์ที่แผงหลังครับผมคู่เซนเตอร์เป็นฟันเต้ครับแล้วก็บอตแมนแล้วก็ตัวแบ็คเนี่ยเป็นยัลโลแล้วก็เชลิกครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของจาดิมครับผมมาที่ทางฝั่งเชลซีนะครับผมตัวหน้าเนี่ยมี พูลิซิสนะครับผมคายฮาวเวิร์ดครับแล้วก็ฮาคิมซีเอ็กในแดนกลางครับผมมีเมสันเมาส์ครับจอร์จินโยกองเต้แล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นซิลวานะครับลูดิเกอร์แล้วก็แบ็กเป็นคริสเซนเซนกับอลอนโซผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้ครับผมสำหรับคู่นี้ก็เจอกันในช่วงหลังนี้เป็นฝั่งเชลซีนะครับผมที่ทำได้ดีกว่ามากนะครับเจอกันมาสามครั้งเนี่ยก็เอาชนะรวดได้ทั้งสามเลยครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเขามีตุนอยู่ถึงสองเม็ดนะครับคาดว่าโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยน่าจะมีสูงเลยทีเดียวแต่ทว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ในลีกนะฮะก็ถือว่าดีทั้งคู่นะครับผมทางฝั่งลิวเนี่ยก็ดีเหมือนกัน ส่วนทางฝั่งของเชลซีนะฮะค่อนข้างเอาเรื่องนะครับผมเพราะว่าสิบนัดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับก็เมื่อชั่งน้ำหนักกันแล้วนะครับผมก็ยังมองไปทางฝั่งเชลซีนะครับผมที่ดูน่าลุ้นกว่าเพราะว่าด้วยราคา ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับแค่หนึ่งลูกเนี่ยก็ได้ไปครึ่งแล้วนะฮะซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับที่จะจบ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับที่ดูสถิติเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เปรียบเทียบกันดูแล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะออกได้ทั้งสูงและต่ำครับผมเกมนี้ก็ขอไม่กดเลยกันนะครับสูงต่ำก็จัดไปครับผมเพื่อนๆเกมนี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งเชลซีนะฮะน่าจะมีหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มาลุ้นเม็ดสองกันดูมาต่อที่อีกหนึ่งคู่นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นยูเวนตุสครับผมเจอกับเบียริวก็เป็นทีมใหญ่นะครับจากฝั่งเกาโชเซเรียอานะครับเจอกับของลาลิกาสเปนมาดูที่ตรงฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับยูเวนตุสตอนนี้อยู่อันดับสี่ของเซเรียอานะครับผมเล่นในฝั่งทีมเหย้าเนี่ยในลีกมาแล้วสิบสี่ครั้งนะครับชนะไปแปดเสมอสามแพ้สามครับได้ประตูไปสิบแปดนะครับเสียเก้าอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบียริวนะครับผมเล่นในฝั่งทีมเยือนในลีกมาแล้วสิบสามครั้งครับชนะไปสามเสมอห้าแพ้ห้าได้ประตูไปสิบสามเสียสิบสองนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากลางๆนะครับผมไม่ได้หวือหวาอะไรมากคู่นี้เจอกันล่าสุดก็เสมอกันในบ้านของเบียริวเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งในครึ่งแรกนะครับก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างยูเวนตุสนะฮะที่ไปยิงประตูขึ้นนำก่อนด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นที่เจอกันนะฮะในนัดกระชับมิตรเนี่ยเป็นทางฝั่งเบียริวนะครับผมที่ชนะไป สี่หนึ่ง แต่ว่ามันก็เป็นในปี สองพันเก้า แล้วนะครับผมก็โดยส่วนตัวนะครับผมมองคร่าวๆเนี่ยเป็นทางฝั่งยูเวนตุสนะครับผมว่าดูเหนือกว่าเล็กน้อยและก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับผม มาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยครับในช่วงนี้ของยูเวนตุสค่อนข้างดีเลยนะครับผมสิบนัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ให้กับใครนะครับก็ห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะซัมโดเรียไป สามหนึ่ง ครับชนะสเปเซีย หนึ่งศูนย์ ชนะฟิออ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะเอมโปลี สามสอง แล้วก็เสมอเบียริวในนัดที่แล้วแล้วก็เสมอโตริโนในลีกนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวครับผมในสายนักลงทุนก็ทำเงินได้ค่อนข้างดีด้วยครับช่วงหลังมาที่ทางฝั่งของเบียริวนะครับฟอร์มดีเช่นกันนะครับผมในลีกล่าสุดก็ไปชนะเซลตาบิโก้มา หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้โอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ ชนะเอสปันยอน ห้าหนึ่ง แล้วก็เสมอยูเวนตุสในห้านัดที่แล้วถล่มกานาดา ซี เอฟ ไป สี่หนึ่ง นะครับเสมอเรอัลมาดริดด้วยก็ฟอร์มดีจัดๆนะครับผมแล้วก็ทำเงินมาอย่างรัวๆเลยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งยูเวนตุสครับผมต่อ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สองทับสองจุดห้า นะครับสถิติส่วนใหญ่เนี่ยออกได้ทั้งสูงและต่ำแล้วก็ในช่วงนัดที่ผ่านมาก็เป็นต่ำด้วยนะครับก็ดูทรงแล้วเกมนี้มีโอกาสออกต่ำได้อีกแล้วนะฮะที่มองไว้คร่าวๆก็น่าจะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสนะครับผมอาจจะเฉือนได้ หนึ่งศูนย์ โอเคเดี๋ยวลองไปเช็คในส่วนของนักเตะนะครับ สภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่ครับผมในฝั่งของยูเวนตุสมีเจ็บถึงสี่คนมีคีเอซ่าครับผมบูนุสซี่ซากาลิยาครับแมคเคนนี่แล้วก็เช็คฟิตสองคนนะครับผมเป็นดีบาร่าแล้วก็คีเอลินี่โอ้ก็มีนักเตะที่มีปัญหาอยู่หลายคนเลยนะครับผมมาที่ทางฝั่งของบีริวนะฮะก็มีเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับผมที่หมดสิทธิ์เลยเนี่ยเป็นโมริโน่ครับแล้วก็มีรอเช็คฟิตอีกถึงสี่มีฮวนฟอยครับกาปูอัลบิโอครับแล้วก็เจอราร์ดโมเรโน่ก็ถ้าเทียบกันแล้วนะฮะน่าจะเป็นฝั่งบียาริวนะครับผมในส่วนของผู้เล่นอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมโอเคเรามาดูรายชื่อวันนี้หน่อยนะครับทางฝั่งยูเวนตุสครับผมตัวหน้าคู่เป็นวลาโควิชนะครับแล้วก็โมราต้าในแดนกลางมีโลคาเตลลี่ครับผมอาตูแล้วก็ริมเส้นเป็นลาบิโอนะครับแล้วก็กาดาโดที่แผงหลังคู่เซนเตอร์เป็นมัตไตนะครับผมเดลิกยืนคู่กับลูกานี่ครับแล้วก็แบ็กเป็นซานโดนะครับผมแล้วก็ดานิโลแล้วผู้รักษาประตูเป็นเซตนี่ครับผมที่ทางฝั่งบียาริวนะครับผมตัวหน้าเป้าเนี่ยเป็นซุกวูเซ่นะครับผมแล้วก็กลางลูกมีเซลโซตัวกลางรับมีปาเลโจนะครับและอีโบล่าริมเส้นเป็นติเกลอสครับกับปิโนที่แผงหลังครับผมคู่เซนเตอร์เป็นแมนดี้นะครับแล้วก็ตอเลสตัวแบ็กเป็นเปดาซ่าแล้วก็ออริเย่ครับผู้รักษาประตูเป็นลูลี่คู่นี้ก็เพิ่งเสมอกันมานะครับผมในนัดที่แล้ววันนี้ทั้งคู่น่าจะซัดกันยับอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นเกมตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะได้ไปต่อในช่วงนี้ก็ฟอร์มการเล่นของยูเวนตุสเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับผมและก็ทางฝั่งของ บี แอล ยู เอ นะฮะก็ดีเช่นกันครับทำเงินมารัวๆครับช่วงหลังนี้นักเตะทั้งสองทีมเนี่ยก็เหมือนว่าทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับจะมีเจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรก็อาจจะมีตัวเลือกนะครับผมในการลงมาสลับสับเปลี่ยนเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วราคาเปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมก็เท่าที่มองไว้เนี่ยมีโอกาสเฉือนได้เหมือนกันนะครับผมทางฝั่งยูเวนตุสก็คาดว่าเยอะสุดเนี่ยน่าจะเฉือนประมาณหนึ่งลูกก็ไม่น่าจะยิงเยอะยิงขาดอะไรมากก็น่าจะสู้กันอย่างสุดใจอย่างแน่นอนครับก็ขอสรุปเลยนะครับเกมนี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งยูเวนตุสนะครับผมแล้วก็สกอร์เนี่ยผมคาดไว้น่าจะเป็นสกอร์ต่ำครับ มาต่อที่คู่ที่สามนะครับผมในรายการของพรีเมียร์ลีกนะครับ ไบรตันโฮฟอัลเบียนครับผมเจอกับท็อตแฮมฮอสเปอร์ตอนนี้ทางฝั่งไบรตันอันดับที่สิบสามนะครับเล่นในฝั่งทีมเหย้ามาแล้วสิบสี่ครั้งชนะสามเสมอห้าแพ้หกครับยิงประตูไปสิบเสียไปสิบแปดนะครับผมอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมจากสถิติส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมเกมเยือนเนี่ยเล่นไปแล้วสิบสี่ครั้งนะครับชนะหกเสมอสองแพ้หกยิงไปสิบเก้าเสียไปยี่สิบนะครับอัตราการชนะมีที่ สี่สิบสองจุดเก้า ก็อยู่ในโซนกลางๆนะครับผมไม่ได้ถือว่าดีมากแล้วก็แย่มากเท่าไหร่โอเคเรามาดูสถิติในการเจอกันหน่อยนะครับ ล่าสุดนี้ก็เป็นทางฝั่งสเปอร์นะครับผมเปิดบ้านชนะไปได้ สามหนึ่ง ในรายการของ เอฟ เอ ครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นทางฝั่งไบรตันนะครับผมที่เปิดบ้านชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ที่เหลือก็ในปีก่อนๆทางสเปอร์ชนะ สองหนึ่ง สองหนึ่ง มาสองครั้งนะครับไบรตันชนะ สามศูนย์ สเปอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ถ้าดูจากสถิติโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นทางฝั่งสเปอร์นะครับผมที่ดูดีกว่ามาดูฟอร์มส่วนตัวของทั้งคู่หน่อยนะครับทางฝั่งไบรตันนะฮะช่วงนี้เนี่ยแพ้มารัวๆเลยนะครับผม ก็ติดต่อกันมาแล้ว ห้า นัดนะครับ แล้วก็เสียเงินทุกนัดด้วย ล่าสุดไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมา สองศูนย์ นะครับ แพ้นิวคาสเซิล แพ้แอสตันวิลล่า แพ้เบอร์ลี่ครับ ซึ่งที่แพ้ซะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกมในบ้านด้วยนะครับผม ก็โดนคาบ้านมาแล้ว สาม ครั้งรวด ก็ดูทรงย่ำแย่มากนะครับ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับผมล่าสุดเนี่ยไปแพ้ให้กับแมนยูมาอย่างสุดมันนะครับผม สามต่อสอง ก่อนหน้านั้นถล่มเอเวอร์ตันไป ห้าศูนย์ ครับ แพ้ให้กับมิดเดิลสโบรใน FA ครับทำให้ตกรอบไปนะครับถล่มลีดยูไนเต็ดไป สี่ศูนย์ แพ้เบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ แล้วก็ไปชนะแมนซิ ก็ฟอร์มส่วนใหญ่นะครับยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับผม เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับสำหรับสเปอร์ ก็ถ้าเทียบทรงกันแล้วทั้งสองนะฮะผมว่ามีโอกาสออกเสมอได้เหมือนกันนะครับผม ไปดูราคาหน่อยนะครับ วันนี้ทางฝั่งสเปอร์เปิดมาที่ต่อปปราคานี้ทำเงินไปสองเสียไปสามนะครับ แล้วก็ทางฝั่งไบรตันเนี่ยทำเงินไปถึง ห้า ครั้งเลยทีเดียว สูงต่ำเปิดมาที่สองทับสองจุดห้า นะครับ แล้วก็สถิติส่วนใหญ่ออกได้ทั้งต่ำและสูงนะครับก็พอๆกันเลย แล้วในช่วงหลังนี้ก็ที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทั้งสูงต่ำสูง ยกนะครับ สูงต่ำก็สลับกันไปนะครับผม ดูทรงแล้วก็น่าจะคาดการณ์ค่อนข้างยากนะฮะ ก็อาจจะไม่กดนะครับสูงต่ำในเกมนี้ โอเค เดี๋ยวผมลองไปเช็คนักเตะนะครับ มาเช็คนักเตะกันหน่อยนะครับ สภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับผมทางฝั่งไบรตันครับมีเจ็บหนึ่งคนเป็นอดัมลาลาน่าแล้วก็มีรอเช็คฟิตหนึ่งเป็นอดัมเวสเตอร์ครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์ครับผมมีหน้าเดิมนะครับที่บาดเจ็บเป็นทากังก้าแล้วก็โอเลอร์สกิปครับและอีกคนหนึ่งเป็นไลอันเซเซยงนะครับผมหลายชื่อที่ลงสนามวันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้เล่นตัวหลักนะครับผมได้ลงสนามกันดีทางฝั่งไบรตันครับผมมีนิวโมเปครับตัวกลางรุกมีทอสซาร์ดโมเดลแล้วก็เวลเบกครับผมกลางรับมีบิซูมาแล้วก็อันซาเต้ครับคู่เซนเตอร์เป็นลูวิสดังแล้วก็เวลแมนครับผมแบ็กเป็นกูกูเรย่าครับแล้วก็แลมทีผู้รักษาประตูเป็นซานเชสครับผมที่ทางฝั่งสเปอร์ครับสามประสานด้านหน้ามีซอนฮึงมินนะครับแฮร์รี่เคนแล้วก็คูลูเซฟสกี้แดนกลางมีเบตันกูนะครับผมฮอยเบิร์กริมเส้นเป็นลีกิลอนแล้วก็ดูเฮอร์ตี้นะครับสามเซนเตอร์ด้านหลังมีโรเมโลเบนเดวิสนะครับแล้วก็ไดเออร์ครับผมและคนเดิมครับผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยลิตสำหรับคู่นี้ที่เจอกันนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยที่ดูดีกว่านะครับแต่ทว่าในช่วงหลังนี้เนี่ยทางฝั่งของไบรตันเองก็เคยชนะทางฝั่งสเปอร์ได้เหมือนกันแต่ในพักหลังๆนี้เนี่ยทางฝั่งจอมเสมออย่างไบรตันนะครับผมก็ผิดฟอร์มไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผมแพ้ติดต่อกันมาแล้วถึงห้านัดนะครับแล้วก็เสียเงินไปทั้งห้านัดด้วยก็ทรงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะส่วนทางฝั่งสเปอร์นะครับผมก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่บางเกมที่คาดว่าจะชนะได้ง่ายๆแต่ก็กลับพลิกล็อกซะงั้นนะครับล่าสุดก็เพิ่งไปโดนแมนยูจัดมา สามสอง นะครับผมจากคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะทำแฮตทริกไปได้ในเกมนั้นก็ที่ผมนั่งดูอยู่นะครับก็ทำประตูได้แป๊บเดียวนะครับตีคืนมาได้แป๊บเดียวหลังจากนั้นก็โดนนำไปอีกนะฮะราคาวันนี้ก็เปิดมาที่ปปนะครับแล้วก็บางสำนักเนี่ยไปทางเสมอด้วยก็เพื่อนๆก็อาจจะต้องไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าอยากได้ราคาไหนแล้วก็ค่าน้ำเนี่ยอันไหนดีกว่านะครับผมส่วนตัวที่คาดไว้นะครับก็มีโอกาสเหมือนกันครับผมในวันนี้ที่ทางฝั่งสเปอร์เนี่ยจะเฉือนชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์หรือไม่ก็ สองหนึ่ง เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยทางไบรตันเนี่ยฮะต้องบอกจริงๆเลยว่าพวกเขาเนี่ยครับฟอร์มไม่ดีเลยสภาพจิตใจเนี่ยก็อาจจะแย่ตามๆกันไปด้วยครับผมก็ขอสรุปเลยนะครับเกมนี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผม แล้วก็สูงต่ำเนี่ยผมว่าไปได้ทั้งสูงทั้งต่ำนะฮะก็ขอไม่กดแล้วกันนะครับผม และมาต่อที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับน่าจะเป็นคู่ที่ดุเดือดที่สุดเลยนะครับในเกมของพรีเมียร์ลีกครับผมอาร์เซนอลอันดับที่สี่นะครับ top four นะฮะเจอกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมผู้ที่จะมาลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ตอนนี้พวกเขาตามแมนซิตี้นะครับจ่าฝูงอยู่แค่สี่แต้มเท่านั้นเองถ้าเกมนี้ชนะนะครับพวกเขาก็จะตามอยู่ที่หนึ่งแต้มแต่ถ้าว่านะครับในวันนี้เนี่ยคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยคือปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็ในช่วงนี้ถือว่าฟอร์มฮอตจัดๆเลยทีเดียวครับผมก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยจะผ่านไปได้หรือไม่โอเคครับเรามาดูสถิติทางฝั่งอาร์เซนอลหน่อยนะครับผมในพรีเมียร์ลีกนะครับเล่นในฝั่งทีมเหย้ามาแล้วสิบสี่ครั้งครับผมชนะไปสิบเสมอสองแพ้สองยิงไปยี่สิบสี่เสียสิบนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็เอาเรื่องจัดๆนะครับวันนี้มาเจอกันทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผมเล่นทางฝั่งทีมเยือนมาแล้วสิบสี่ครั้งนะครับชนะไปเก้าเสมอสามแพ้สองยิงไปสามสิบหกเสียไปสิบสามอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเรื่องเหมือนกันเลยนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผมที่บุกไปชนะได้ สองศูนย์ นะฮะในเกมลีกคัพนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางลิเวอร์พูลเนี่ยที่เปิดบ้านเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ในเกมลีกคัพเช่นกันก็หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เอาชนะเรื่อยๆแล้วก็เป็นแชมป์คาราบาวคัพนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับผมในเกมลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านในพรีเมียร์ลีกนะครับเกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปถึง สี่ศูนย์ นะฮะแล้วสถิติในส่วนของฤดูกาลอื่นๆก่อนหน้านั้นนะครับก็เป็นทางลิเวอร์พูลนะครับผมที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนมาดูฟอร์มส่วนตัวในช่วงนี้ของอาร์เซนอลหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยไปชนะเลสเตอร์นะครับผม สองศูนย์ ชนะวัตฟอร์ด สามสอง ชนะวูฟแฮมตัน สองหนึ่ง ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง แล้วก็ชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ ก็ชนะติดต่อกันมาแล้วห้านัดนะครับก็ฟอร์มดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเป๋ไประยะหนึ่งนะครับก็ต้องเรียกได้ว่ากลับมาฟื้นโดยสมบูรณ์แล้วนะครับผมในส่วนของสายลงทุนก็ทำเงินมารัวๆด้วยนะครับมาที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมในช่วงนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะในสายของนักลงทุนซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะเสียเงินติดต่อกันมาแล้วถึงสี่นัดเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าถ้าพูดถึงในเกมปกตินะครับพวกเขาก็ยังเป็นทีมหนึ่งนะฮะที่น่ากลัวแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวสิบนัดหลังสุดที่เล่นมานะครับผมก็แพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับก็เอาเรื่องจัดๆเลยทีเดียวนะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลต่อ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ราคานี้ทำเงินไปสามแล้วก็เสียไปสองนะครับทางฝั่งอาร์เซนอลเองก็ทำเงินไปสามเสียไปสองเช่นเดียวกันสูงต่ำเปิดมาที่ สองจุดห้าทับสาม ครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางต่ำนะครับผมแล้วก็คู่นี้เจอกันสองครั้งล่าสุดนะฮะก็เป็นต่ำทั้งสองด้วยก็มีโอกาสนะครับผมวันนี้ที่จะออกต่ำได้นะครับก็เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของนักเตะนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่ครับทางฝั่งอาร์เซนอลมีเจ็บแค่หนึ่งคนเป็นโทมิยาสุนะครับแล้วก็ในฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาในส่วนของโมเมดซาร่านะครับแล้วก็มีโคนาเต้เนี่ยที่รอเช็คฟิตครับผมแต่ถ้าว่านะครับในไลน์ของซาร่าเนี่ยยังมีรายชื่ออยู่ในสนามอยู่นะครับมาดูรายชื่อกันหน่อยนะฮะทางฝั่งของอาร์เซนอลครับตัวหน้าเป้าเป็นลากาแซตครับผมกลางรุกมีมาติเนลลี่โอเดกาและก็ซาก้านะครับตัวกลางรับมีชาก้าแล้วก็พาเต้ครับผมที่แผงหลังคู่เซนเตอร์มี กาเบียน มากาเลสครับ แล้วก็เบนจามินไวท์แล้วตัวแบ็กเนี่ยเป็นเทียนี่แล้วก็ซัวอาเรสครับผมผู้รักษาประตูเป็นด้านของอารอนแรมเดล มาที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผมรายชื่อสามประสานแดนหน้าครับมีโมเมดซาร่าครับผมซาดิโอมาเน่ลุยดีอาสครับกลางตัวรับมีฟาบินโยครับผมจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็เตียโก้คู่เซนเตอร์เป็นฟานไดแล้วก็มาติปนะครับเช่นเคยคู่แบ็กเป็นโรเบอร์สันแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนก็ถือว่า full team ทั้งคู่เลยนะครับผมวันนี้น่าจะซัดกันยับอย่างแน่นอน ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับแฟนๆพรีเมียร์ลีกสำหรับคู่นี้ก็ในการเจอกันเนี่ยเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับที่ค่อนข้างดูดีกว่านะครับแต่ทว่าก็ประมาทไม่ได้นะฮะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับผมห้านัดที่ผ่านมาก็โชว์ฟอร์มอย่างแข็งแกร่งนะครับสามารถเก็บชัยชนะมาได้ห้านัดรวดเลยแต่ถ้าว่าฟอร์มโดยรวมของลิเวอร์พูลเนี่ยก็โหดจัดเช่นกันนะครับผมเป็นทีมหนึ่งเลยนะครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเอาชนะพวกเขาได้ยากมากแล้วด้วยราคาที่เปิดมา ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะฮะวันนี้ผมก็คาดว่านะครับส่วนตัวเนี่ยยังเชื่อมั่นไปทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับน่าจะเฉือนได้ประมาณหนึ่งลูกสกอร์ที่ผมคาดไว้เนี่ยน่าจะ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง นะครับถ้าจะให้พูดว่ามีโอกาสเสมอไหมก็น่าจะมีนะครับมีโอกาสสูงด้วยครับผมที่เสมอแต่ถ้าว่าในตอนนี้นะฮะทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาจะเสมอไม่ได้นะครับถ้าพวกเขาอยากจะลุ้นแชมป์นะฮะหลังจากนี้พวกเขาต้องชนะสถานเดียวครับผมทุกคะแนนเนี่ยค่อนข้างสำคัญหมดครับก็สรุปเลยนะครับเกมนี้ผมขอเชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็สูงต่ำเนี่ยขออนุญาตไม่กดแล้วกันครับโอเคครับผมและนี่ก็คือสี่คู่ทีเด็ดในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับผมคู่แรกขอเชียร์ไปทางฝั่งของเชลซีครับก็คาดว่าวันนี้พวกเขาน่าจะเฉือนได้ประมาณหนึ่งลูกครับและคู่ที่สองนะครับขอเชียร์ไปทางฝั่งของยูเวนตุสครับก็ที่ดูมาก็ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับผมแต่ถ้าว่าวันนี้เป็นเกมในบ้านของยูเวนตุสนะครับพวกเขาไม่น่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือนะฮะคาดว่าน่าจะเฉือนชนะทางฝั่งของเบียริวไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อเข้ารอบต่อไปและคู่ที่สามนะครับผมในรายการของพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้ก็ขอเชียร์ไปทางสเปอร์นะครับผมในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะคาดเดาได้ยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเองเนี่ยฟอร์มก็ค่อนข้างแย่เลยทีเดียว คาดว่าวันนี้พวกเขาเนี่ยน่าจะเฉือนไปได้ประมาณหนึ่งลูกเช่นกันครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับผมอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลคู่นี้ก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการคะแนนเป็นอย่างมากเลยผมคาดว่าพวกเขาเนี่ยครับน่าจะทุ่มสุดตัวอย่างแน่นอนก็ขออนุญาตเชียร์ไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับผมคาดว่าน่าจะเฉือนชนะได้อีกเช่นกันครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะฮะจบไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เห็นด้วยหรือว่าเห็นตรงกันนะครับผมก็จัดไปแต่ถ้าว่ารู้สึกขัดใจนะฮะก็สวนกันได้ครับผมไม่ว่ากันก็ขออนุญาตฝากช่องดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ